ไอดอลกุนขแมร์ ธิอาโก้ โพสต์เดือดถึง องค์กรมวยไทยโลก ก่อนเปลี่ยนใจลบทิ้ง ภายหลังจากที่องค์กรมวยไทยโลก World Muay Thai Organization ดับเบิลยู เอ็ม โอ ได้ออกแถลงการปลดและถอด ธิอาโก้ เทเซียรา นักชกชาวบราซิลออกจากตำแหน่งแชมป์โลก เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ทำให้มวยไทยเสื่อมเสีย และไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬายุยงให้เกิดความเกลียดชัง ก่อนที่จะได้รับความเห็นใจจากวงการมวยกุนขแมร์ถึงขั้นมอบสัญชาติกัมพูชาให้แก่ ธิอาโก้ เทเซียรา และภรรยา อย่างไรก็ตามถึงเจ้าตัวจะได้รับสัญชาติกัมพูชาแล้ว แต่ก็ยังไม่หยุดโจมตีมวยไทยโดยล่าสุดธิอาโก้ เทเซียราได้ออกมาโพสต์ข้อความเดือดถึงองค์กรมวยไทยโลกโดยระบุว่า ความอยุติธรรมและอคติของผู้ชนะที่แท้จริงจะไม่มีวันชนะ แชมป์โลก พร้อมกับแท็ก ดับเบิลยู เอ็ม โอ World มวยไทย Organization แต่งานนี้ดูเหมือนว่าไอดอลกุนขแมร์คนนี้จะไม่แน่จริงเท่าไหร่ เพราะได้มีการแก้ไขโพสต์ลบแท็กออกไป แต่งานนี้ก็ไม่รอดพ้นสายตาชาวเน็ตไทยที่แคปเอาไว้ได้ทัน